สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอโครงงานการทำขนม นั่นก็คือ
วุ้นกรอบอัญมณีนะครับ
ครับผม
ประสงค์ของโครงงานนะครับ ข้อที่หนึ่งเพื่อได้ศึกษาการทำวุ้นกรอบอัญมณี ข้อที่สองเพื่อได้ศึกษาการทำขนมแปลกใหม่จากวุ้นทั่วไป ข้อที่สามเพื่อได้ฝึกทักษะการทำอาหารหรือการทำขนมครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ข้อที่หนึ่งสามารถเก็บไว้ได้นาน ข้อที่สองสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ ข้อที่สามสามารถทำเองได้แล้วก็ขายได้นะครับ
โอเคของโครงงานนะครับ ขนมต้องมีกลิ่นหอมและอร่อย สามารถเก็บไว้ได้นานครับ ในราคา สามสิบห้า บาทครับ ต่อหนึ่งกล่อง ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่ง ไม่ควรหั่นชิ้นวุ้นให้มีความหนาหรือความบางมากเกินไปครับ ถ้าหนาเกินจะทำให้วุ้นไม่กรอบ ถ้าบางเกินจะทำให้วุ้นแข็งครับ ข้อสอง ควรกะปริมาณน้ำตาลให้พอดีครับ ไม่ควรใส่เยอะเกินไปอาจจะทำให้หวาน หรือว่าใส่น้อยทำให้จืดเกินไปครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำวุ้นกรอบอัญมณีนะครับ
ไปกันเลย
โดยส่วนประกอบนะครับก็จะมีน้ำตาลผงวุ้น แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับผม แล้วก็เกลืออีกหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเป็นสีผสมอาหารแล้วก็สารแต่งกลิ่นครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาน้ำไปเทใส่หม้ออย่างนี้เลย หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการนำผงวุ้นที่เตรียมไว้นะครับ เอาใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ แบบนี้เลย ใส่ลงไป แล้วจากนั้นก็คนให้ทั่ว คนคนคนกับน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้ละลาย จากนั้นนะครับจะสังเกตได้ว่าแป้งตกตะกอนแล้วก็เติมเกลือลงไปนิดนึงครับ แล้วก็คนๆให้เกลือละลาย โดยเราจะพักแป้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ เพื่อให้แป้งเขา อิ่มน้ำครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไป นิดนึง จากนั้นก็คนๆๆไปเหมือนเดิมเลยครับผม ต่อไปเราก็มาทำการเตรียมแป้งเท้ายายม่อมเลยนะครับ เพื่อจะใส่ในวุ้นของเรา ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแป้งจะเป็นเนื้อเดียวกับน้ำครับ หรือว่าจนกว่าแป้งจะละลายนะครับผม ต่อไปนะครับก็ทำการนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราได้ผสมไปเนี่ยเอามาตั้งไฟนะครับ แล้วก็คนๆจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะละลายนะครับ โดยการเช็คเนี่ยเราก็ทำการตักขึ้นมาดูครับ ถ้ามีก้อนๆติดทัพพีหรือเป็นเม็ดๆอยู่เนี่ยแปลว่ายังไม่ละลายดีครับ ก็คนจนกว่าทัพพีจะเกลี้ยงเลย แล้วก็คนๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูว่า ได้ที่หรือยัง ต่อไปนะครับก็เติมน้ำตาลลงไปแบบนี้เลย เติมไปทีละนิดก่อนนะครับ เพื่อให้ดูว่าความข้นได้ที่หรือยัง ก็คนๆไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลาย ถ้ายังไม่ได้ก็เติมเพิ่มไปอีกครับ ต่อไปนะครับก็คนๆต่อไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะละลายครับ ใช้วิธีเช็คเหมือนผงวุ้นนะครับ ว่าจนกว่าทัพพีจะเกลี้ยงครับ แล้วก็ทำการเติมแป้งเท้ายายม่อมลงไปนะครับ เมื่อได้ที่แล้วหรือว่าน้ำตาลละลายแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เมื่อคนจนโอเคแล้วก็เติมสารแต่งกลิ่นลงไปนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นกลิ่นมะลินะครับ จะได้หอมวุ้นของเราจะได้น่ากินนะครับ ต่อไปก็ ทำการนำสีผสมอาหารที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ผสมน้ำไว้นิดนึง แล้วก็ตามด้วยวุ้นที่เราทำการตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ให้ครบทุกสีเลย นี่ จากนั้นก็คนสีผสมอาหารให้เข้ากับวุ้นที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ทำการเอาแม่พิมพ์มาหยอดหยอดแบบนี้ ให้เต็มครบทุกอันนะครับ รูปทรงตามใจชอบเลยครับ จากนั้นก็นำไปตากแดดนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย หลังจากใส่บรรจุภัณฑ์แล้ว ก็จะออกมาหน้าตาสวยแบบนี้ ตากไว้ สามถึงสี่ แดดนะครับ แล้วจะกรอบได้ที่ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ